สวัสดีครับน้องๆวันนี้อยู่กับช่องซุปเปอร์กรนะครับเราจะมากิน
มะขาม
มะขาม <laughs> มาครับตอนนี้เราก็จะมากินกันเลยแล้วกัน อุ้ยกินดิเปิดดิเปิด
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ผมได้เปิดอย่างนั้น
ติดตัวเล็กยืดตัวหน่อยยืดตัวหน่อย อร่อยไหม
ร้อยหรือร้อยร้อยอ่ะ
อร่อย
กินน้ำโชว์หน่อย
เอาเยอะเอาเยอะ
กินเลยเต้กินเลย เปรี้ยว
แล้วรู้สึกจะอ้วกว่ะ
เออ ไปปาก ว้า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  เป็นไร กินต่อนดิเต้กินต่อนดิ
ไม่กินไม่กินไม่ชอบ
ดูไลท์เปิดไลท์ด้วย
โรนโดฟลุก
เต้น้อยสายลุงลุน
เฮ้ยอยากเล่นบอลทันทีเลยว่ะ
ปากกรผู้มีบ่อน้ำมัน
มะขามก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กด Like กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ถ้าชอบคลิปนี้ด้วยนะครับ
เอาเรื่องอ่ะ
นี่เป็นงานว่ะ
และรายการนี้ก็ได้จบลงไป
หมดอ่ะกินดิกินต่อให้ผมดูหน่อยครับ
บอกอยู่
ไม่กินครับนี่บอกคนนี้ครับ
เพิ่งบอกกินมาดู
โรโดฟุก โรโดฟุกเอาดิ
อ่ะ
บอกคนนี้
โชว์ตับดิ
จากวีน้อย
ไม่ใช่ตับตอนยี
ตอน
กินไปไหม
จิ้มต่ำนะ
โชว์กล้องก่อน อร่อยอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่ได้มันกินเหรอ
วีกินไหมวีกินไหมมา
อ่ะ
เฮ้ยมาช่วยกินหน่อยแม่งเยอะว่ะเฮ้ย
ไป
ตอนเก็บ
มีไป
ไม่คิดว่ามันจะ
มีไป
คิดว่ามันจะไม่หมด
ไปเลย
เฮ้ยคิดว่ามันจะไม่เหลือเฮ้ย
มา
อะไรวะ
แข่งคนครับแข่งคน
คิดว่ามันจะเหลือ
ไหม
ไม่คิดว่ามันจะไม่พอกิน
เออ
อันนี้แม่งดูเหลือเต็มถาดเลยเนี่ยเต็มนี่เลย เฮ้ยวีมาพี่มาพี่บอลมา เฮ้ยกินหญ้าแล้วโดนฟลุก อะไรติดฟันเหรอ เดี๋ยว
กินยาให้ดูนะครับ
เยอะเกินเดี๋ยวผมมานะครับ น้ำก็มี
ผมกินหญ้าให้ดู
เอากระเฉดมาให้เต้กินดิ
เดี๋ยวนี้ หลอนนะครับปกติไม่เคยกินเหี้ยอะไรอย่างนี้เลยอยู่มากิน มาโซยต่อมาโซยต่อ
มานะ ตัวต่อ ถ้าอยากให้กินฝรั่งคอมเมนต์มานะครับ
เอาเขากองอ่ะ
เดี๋ยวไปขโมยยายให้ครับ
เด็กๆพวกนี้มันกล้าอยู่แล้วนะครับคุณดู
บ้านผมมีฝรั่งนะครับ ทำคลิปหน้าให้ดู ฝรั่ง
เต้กินนะอร่อยอร่อยให้ดูหน่อยดิ
เห็นละเห็น
ชนกัน กับเงา
เห็นไหมเห็นแบบ ลางๆอ่ะบอก นอ
เป็นไร เป็นไร คุณเต้เป็นไรครับคุณเต้
สะดุดก้อนหิน เลยครับ
ฟุกเองเอาตังค์เองไปจ่ายด้วย 1 บาท
ลอยลอยครับ ลอย
เออ
เปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวไปหา ขโมยมะม่วงที่อื่นมาด้วย
นี่ มองไม่พวกมี
เออมะม่วงจะเซิร์ชอ่ะ
ต้องเติมประมาณ
พี่
ใคร
เดี๋ยว
มาม่าเกาหลีก่อนก่อน
โดมไปจ่ายตังค์1 บาทให้โดมไปจ่าย
พูดดิใครอยากให้ซุปเปอร์กันกินอะไร
ใครอยากให้ซุปเปอร์กรกินอะไร
เม้นมา
ใครอยากให้พวกเรากินอะไรก็ คอมเมนต์มานะฮะ
พี่บอกมาตั้งสอง
เมนใต้คลิป
ใช่ใต้คลิปใต้คลิป
ใต้คลิป
12 นาทีแล้ว
ไปกินมาม่าเกาหลีเหรอ จัดไป คลิปหน้า
พวกเขาไม่ได้จ่ายแล้ว
เอาโคคาโคล่า
พูดไปทั่วพวกนี้
คุณเอานี่หนึ่งครับ
มึงเอาไปนั่นเองไปคลิปนี้
ใส่มาไม่เดี๋ยวกูใส่เอง
แต่เพิ่ง ใส่ ท่อนไหนที่เองเดินออกไปเงี้ย
จับมือจับมือด้วยใจ
พี่จะตัดทิ้งเลย
เดี๋ยวก็
เราให้เองเดินเข้ามาค่อยตัดเอาคลิปเข้ามาใส่ที
อ๋อ เหลือ
เป็นไรพอ
เหลือให้เด็กอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเด็กร้องไห้
เป็นไรตัวลนโดฟุกนี่
กินน้ำอะไรบ่อยจัง
อือ ตกเต็มแก้วเลยเฮีย
เติมน้ำไหมครับ
ครับผม
โอ้โหอันนี้มันต้นอะไรนั้นนี่หว่า
หมดเกลี้ยงแล้วน้ำ ไอโด้เป็นไรอ่ะ
โด ไปซื้อมาดิ ตังเองอะ
เผ็ด <laughs> เผ็ด โดลูกเผ็ดมันนี่
กินก่อนพร้อมพริกอ่ะ
ยอดฮอตเลยนะฮะ มาไปคลิปมาโรนลโด พูดไปคลิปดิ นะ
พูดว่าอะไร
ครับ
ก็เหมือนตอนเปิดอะ
ก็ปิดคลิปมานั่งก็มันไม่เห็นอะไรก็ได้อันนี้ตอนปิดคลิปไง
นั่งนั่ง เออนั่งแล้วพูด
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง
ไอช่อง
แล้วกดกระดิ่งด้วย
ให้ช่องแล้วกดกระดิ่งให้ช่อง
ดู
ซุปเปอร์คาร์
เกาะซุปเปอร์กร
กอซุปเปอร์
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อน
ไปก่อนบ๊ายบาย